สวัสดีด้วยครับดูภาพนะครับ ผมจะถ่ายแค่สามนาทีนะครับ นี่เกม เกมที่ผมบอกวันนั้นนะครับ เกมอะไรเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้เลย ไหนว่าอันนี้แหละ เกมผมเล่นไปแล้วตานะครับ ผมก็จะลงอยู่ มันเป็นเกมแบบพวกอังกฤษนี่แหละ อ่าเริ่มใหม่เลยเหรอ อ่าเริ่มใหม่ให้คนดูเลยได้นะ เขาต้องรีบร้อนครับ ลงได้แค่สามนาทีครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับ มันบอกลงได้แค่สามนาที แล้วอะไรเนี่ยรีบไปเลยผมอ่านไม่เป็นด้วย ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ อ่านเยอะด้วยผมจำได้อะ ถ้าอยากเล่นเกมนะครับโหลดจาก Play Store ได้เลยครับ เกมชื่ออะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้จักเกมนี่แหละ มันก็ผ่านด่านอะไรมันเป็นรูปแบบว่า มันดีครับแต่ภาพมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยภาพมันเป็นแบบเนี้ย ได้ยินเสียงผมไหมครับได้ยินเสียงไหมอ่า น่าจะได้ยินนะ ไม่รู้สิผมพูดดังสุดแล้วเนี่ย ผมก็ต้องรีบเก็บด้วยเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น มันกำลังจะเป็นมิติอื่น ผมน่าจะผมเพิ่งเล่นบุ๊กเออผมก็ลืมว่าเนี่ยคนเขาจะเล่นอยู่นะ ได้ยินไหมครับ อ่า น่าจะได้ยินนะ เอาคลิปที่แล้วครับ ผม เดี๋ยวผมก็ถ่ายอีกนะวิดีโอนั่นน่ะ ที่ผมบอกว่า อะไรนะ ที่อะไร เล่นมาครับชีวิตของคนดัง อี พี หนึ่งครับ ผมจะมีถึง อี พี สิบคนนะครับ ไม่ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ พูดไม่ค่อยถูกเลยตอนเนี้ย พอแบตก็เป็นไรเนี่ย เพิ่ง เพิ่งทำเลยนะ ประมาณสักกี่โมงอะ สิบเอ็ดโมงครับ น่าจะดังเกินไปครับ ไม่ได้ยินเสียงผมใช่ไหม ได้ยินครับ ได้ยิน ได้ยิน ได้ยินยังครับ ได้ยินยัง อ๋อ น่าจะได้ยินแล้วนะครับ อืม ครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะเหมือนเพจเนี่ย ผมก็ เล่นยังไม่ค่อยถนัด ในบ้านนะ มันก็ไม่ค่อยมีของอะไรหรอก ผมจำได้ ผมหาทั้งหมู่บ้านเลยไม่เห็นมีของให้เก็บเลย ผมก็หาหาหา แมป ไม่ได้ หรอกครับบ้าน ไอ้ทางไหนวะอ๋อ ลืมไปมันมีอีกตรงหนึ่ง นี่ไง ต้องไปทางนี้ เดี๋ยวมันก็จะมีการต่อสู้อะไรไททันมาเปิดโฆษณา เร็วๆครับพี่จะถึงสามนาทีแล้ว เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะเล่น อี พี หนึ่งทับสองครับ ลาก่อนนะครับ